สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เอ็ม เอฟ ดี My Fantasy Diary นะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ ห้า นักเตะที่ฟอร์มดีแต่ไม่ถูกเรียกติดทีมชาติในศึกฟุตบอล Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้กันนะครับผม มาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่านักเตะที่หลุดสำรวจไปเนี่ยมีคนไหนที่น่าจะมาติดทีมชาติในครั้งนี้บ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มจากคนแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือปกรณ์เปรมพักผู้เล่นตำแหน่งริมเส้น เจ้าพ่อลูกนิ่งของทีม สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับผม โดยในศึกไทยลีกซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ลงเล่นเป็นตัวจริงทุกเกมนะทำไปแล้ว สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ตั้งตำแหน่งเจ้าพ่อแอสซิสต์ของไทยลีกฤดูกาลนี้ไปแล้วณขณะนี้ ซึ่งดูจากผลงานแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยนะครับผม ที่เจ้าตัวไม่มีชื่อในศึก King Cup ครั้งนี้ ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นที่เจ้าตัวได้ทำใน หก นัดแรกของไทยลีกซีซั่นนี้นะครับผม ต่อไปเรามาดูคนที่สองกันเลยนะครับผมนั่นก็คือศิวกรเตียตระกูลนะครับผมก็เป็นกัปตันทีมของลีโอเชียงรายยูไนเต็ด โดยในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ทำไปสองแอสซิสต์นะ แล้วก็มีหนึ่งลูกที่เรียกจุดโทษให้กับทีมได้ด้วย เป็นพึ่งงานของทีมแล้วก็เป็นกองกลางตัวความหวังนะหลังจากที่ทางด้านของเต้พิธิวัฒน์เนี่ยได้ย้ายไปสู่ บี จี ปทุมนะครับผม ปีนี้มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าการที่เจ้าตัวหลุดทีมชาติไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยนะผมกับฟอร์มการเล่นที่เจ้าตัวทำลงไปในสนามในซีซั่นนี้นะครับผม คนต่อมานั่นก็คือทิสตองโดนะแบ็คขวาจาก True Bangkok United นะครับผม โดยซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวลงสนามครบทุกเกมนะ เป็นตัวจริงทุกนัดแล้วก็ลงครบทุกนาทีเลย ไม่โดนเปลี่ยนตัวออกเลยนะในซีซั่นนี้นะสำหรับทิสตองโดนะครับผม ซึ่งจากสถิติ True Bangkok ในฤดูกาลนี้เนี่ยผ่านมา หก เกมเนี่ยทางทีมเนี่ยไม่เสียประตูเลยนะ เก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดทุกเกมเลยนะครับผม ถึงแม้เจ้าตัวจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มค่อนข้างเยอะนะในช่วงก่อนหน้านี้ที่ ดูฟอร์มค่อนข้างที่จะ drop ไปนะเวลาเล่นให้กับทีมชาติไทย แต่ในเมื่อเริ่มซีซั่นใหม่มาแล้วเจ้าตัวสามารถที่จะป้องกันประตูไม่ให้ทีมเสียประตูได้เนี่ย ก็ถือว่าก็ต้องควรที่จะให้โอกาสกับเจ้าตัวได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในเวทีทีมชาตินะครับผม มาดูที่ผู้เล่นรายต่อมาเลยนะครับผมนั่นคือจิรวัฒน์ทองแสงพราว แนวรับจากทีมราชันมังกร ราชบุรี เอฟ ซี นะครับผม โดยในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวถูกจับไปเล่นทางด้านของเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายของทีมนะ ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมราชมังกรเนี่ยก็เสียประตูเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะจากการลงสนามทั้งหมด หก เกมทำไป ห้า คลีนชีทนะในฤดูกาลนี้นะครับผมโดยในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ลงสนามเป็นตัวจริงทุกเกมเลยนะแถมมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะจากการที่กุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโน่โพกิ้งในศึกคิงส์คัพครั้งนี้เนี่ยเรียกตัวเซนเตอร์แบ็กเนี่ยธรรมชาติเพียงแค่สองคนน่าจะติดเจ้าตัวไปอีกสักคนหนึ่งนะเพื่อที่จะให้เจ้าตัวเนี่ยได้โอกาสโชว์ฟอร์มในสีเสื้อ Changsuek นะครับผมเรามาดูคนต่อไปกันเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะศูนย์หน้าจากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมโดยซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวทำไปแล้วสามประตูนะถือว่ามีส่วนร่วมในเกมรุกของทีมค่อนข้างเยอะเลยถึงแม้ซีซั่นนี้เนี่ยในตัวทีมกิเลนผยองเนี่ยจะฟอร์มไม่ค่อยดีนะแต่ว่าฟอร์มส่วนตัวของเจ้ากอล์ฟเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวโดยหกนัดเนี่ยก็ทำไปสามประตูนะลังเป็นรองดาวซันโวคนไทยนะขณะนี้โดยมีค่าเฉลี่ยการทำประตูคิดเป็นนาทีเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบนาทีเท่านั้นซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดนะสำหรับดาวซันโวคนไทยณขณะนี้นะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยนะกับสถิติของเจ้าตัวนะถึงแม้ทางต้นสังกัดของเจ้าตัวเนี่ยจะมีผลงานที่ไม่ดีก็ตามนะครับผมก็แต่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่น่าจะมีโอกาสเรียกติดทีมชาติในศึกคิงส์คัพครั้งนี้นะครับผมโอเคครับผมและนี่คือห้านักเตะฟอร์มดีนะจากศึกไทยลีกนะที่ไม่ได้ติดทีมชาติในศึกคิงส์คัพครั้งนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีนักเตะคนไหนในไทยลีกที่ฟอร์มดีแล้วผมไม่ได้นำเสนอมาก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นมาที่ใต้คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ